นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินโฆษกของศบคบอกว่าได้มีการเตรียมแล้วนะครับว่าจะมีการตามตัวนักท่องเที่ยวที่มาจาก8ประเทศเสี่ยงในช่วงไม่กี่วันก่อนหน้านี้มาตรวจเชื้อโควิด -19 อีกรอบครับโดยในวันนี้ข้อมูลจากนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินโฆษกศบคได้แถลงสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันนะครับว่าจากข้อมูลผู้เดินทางจากทวีปแอฟริกาเข้าประเทศไทยในช่วงวันที่ 15-27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พบว่าเป็นผู้เดินทางมาจาก8ประเทศกลุ่มเสี่ยงสูงที่มีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนจำนวน 252 รายที่ยังคงค้างอยู่ในประเทศไทยนะครับ ไปแจกแจงดูรายละเอียดกันครับนายแพทย์ทวีศิลป์บอกว่าสายพันธุ์โอไมครอนมีการระบาดเพิ่มขึ้นในหลายประเทศและส่วนใหญ่เป็นการนำเชื้อเข้าประเทศซึ่งในประเทศไทยในช่วงวันที่ 15-27 พฤศจิกายนนั้นมีผู้เดินทางจากประเทศเสี่ยงเข้ามาทั้งสิ้น 255 รายครับแต่ว่ากลับไปแล้ว 3 รายจึงยังอยู่ในไทยอีก 252 รายทั้งนี้ทางศบคได้มีการติดตามตัวแล้ว 11 รายนะครับ นายแพทย์ทวีศิลป์บอกว่าขอให้ผู้ที่มาจากประเทศในกลุ่มนี้ขอให้เข้ามาตรวจ RT-PCR ซ้ำที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับและขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวดหากไม่ปฏิบัติตามถือว่ามีความผิดตามพรบโรคติดต่อมาตรา 34 นอกจากนี้โฆษกศบคได้ขอความร่วมมือผู้ที่เดินทางมาจาก8ประเทศซึ่งก็ได้แก่บอตสวานาเอสวาตินีเลโซโทมาลาวีโมซัมบิกนามิเบียแอฟริกาใต้แล้วก็ซิมบับเวนะครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 27 พฤศจิกายนถ้าอยู่ในระบบ Sandbox ก็ขอให้สังเกตตัวเองเป็นเวลา 14 วันครับและให้ตรวจหาเชื้อตามช่วงเวลาที่กำหนดกรณีที่ออกจากสถานที่กักตัวแล้วแต่ไม่ครบ 14 วันก็ขอให้สังเกตตัวเอง 14 วันรวมถึงลดการเดินทางแล้วก็ตรวจหาเชื้อซ้ำด้วยนะครับส่วนผู้ที่เดินทางถึงไทยในวันที่ 28 พฤศจิกายนเป็นต้นมาก็มีมาตรการที่จะต้องกักตัว 14 วันแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดอีก 3 ครั้งส่วนประเทศอื่นๆในทวีปแอฟริกาที่เดินทางมาถึงประเทศไทยนี่นะฮะตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 ธันวาคมก็ให้กักตัว 14 วันหากมีอาการให้ตรวจหาเชื้อทันทีครับ ทั้งนี้จะมีการส่งข้อความ SMS ไปยังผู้ที่เดินทางมาจาก8ประเทศกลุ่มเสี่ยงให้มาตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR โดยเร็วที่สุดเลยนะครับแล้วให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด ขณะที่ความคืบหน้าจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรายงานนะครับว่ามีชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยจาก8ประเทศเสี่ยงสูงและกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำในทวีปแอฟริการวมแล้วประมาณ783รายครับขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจแล้วก็ติดตามเชิงรุกร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ส่วนข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตก็เปิดเผยเช่นเดียวกันนะครับว่ามีผู้ที่เดินทางมาจากประเทศเสี่ยงสูงในการแพร่ระบาดสายพันธุ์โอไมครอนถึงจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 27 พฤศจิกายนจำนวนกว่า 30 รายครับซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ทำการติดตามแล้วก็คุมตัวไว้สังเกตอาการ 14 วันและจะทำการตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR ตามที่กำหนด ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวที่หลายประเทศออกมาแสดงความกังวลแล้วว่า มีหลายประเทศครับที่พบโควิดสายพันธุ์โอไมครอนในประเทศของตัวเองแล้วความน่ากังวลมีมากกว่านั้นอีกนะครับว่าคนที่พบว่าติดเชื้อโอไมครอนแล้วเข้าประเทศนั้นๆเนี่ย ตกลงแล้วเป็นผู้ติดเชื้อโอไมครอน คนแรกที่เข้าประเทศจริงหรือเปล่าหรือว่ามีการติดเชื้อสายพันธุ์นี้มาตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วแล้วเข้าประเทศไปแล้วทางภาครัฐของประเทศนั้นๆไม่รู้ตัวนี่คือความกังวลใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราไม่อาจรู้ได้ครับกรณีของประเทศไทยก็ไม่อาจรู้ได้เหมือนกันจนกว่าจะมีการตรวจพบนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ที่เราสามารถทำได้คือการระมัดระวังตัวเองนะครับป้องกันตัวเองสวมหน้ากากรักษาระยะห่างยังเป็นมาตรการที่เราสามารถทำได้ง่ายที่สุดแล้วก็ป้องกันได้อย่างดีที่สุด อีกมาตรการหนึ่งก็คือต้องแนะนำกันนะครับรณรงค์กันนะครับว่าใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็อาจจะต้องรณรงค์กันให้ไปฉีดวัคซีนมากที่สุดส่วนวัคซีนสูตรไหนที่มีประสิทธิภาพหรือไม่อย่างไรก็มีการพูดคุยกันในหมู่ผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าวัคซีนเชื้อตายเหมาะสมหรือไม่วัคซีน viral vector วัคซีน mRNA วัคซีนเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพอย่างไรต่อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ ในวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวมาจากนายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับพูดถึงวัคซีนที่มีการพูดถึงว่าเป็นวัคซีนลูกผสมว่าอาจจะต้านสายพันธุ์โอไมครอนได้ นายแพทย์ธีรวัฒน์ดูเหมือนว่าจะไม่เห็นด้วยนะครับ ซึ่งเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับ นายแพทย์ธีรวัฒน์ก็ได้อ้างถึงการที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความบน Facebook ระบุการฉีดวัคซีนแบบลูกผสมว่าอาจทำให้มีภูมิต้านทานแบบลูกผสมและป้องกันเชื้อกลายพันธุ์โอไมครอนได้ วันนี้ก็เลยมีการโพสต์มาจากนายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้โพสต์ข้อความตามที่เห็นบนหน้าจอนี้เลยครับ ข้อความเนื้อหานั้นดูเหมือนว่าจะตรงกันข้ามกับหมอยงที่พูดไว้เมื่อวานนี้ ไม่น้อยนะครับในหัวข้อว่าไม่มีอะไรอยู่ในมือและไม่มีวัคซีนที่ดีกว่านี้ก็คงต้องฉีดไปก่อนขัดตาทัพ นายแพทย์ธีรวัฒน์ระบุไว้แบบนี้ครับว่าวัคซีนเชื้อตายมีส่วนประกอบไส้ในของไวรัสและหวังจะเป็นตัวร่วมที่สร้างภูมิคุ้มกันข้ามสายพันธุ์ต่างๆจนถึงโอไมครอนซึ่งอาจไม่เป็นความจริงดังที่หวังครับเนื่องจากนายแพทย์ธีรวัฒน์แจกแจงเลยนะครับว่าข้อแรกนั้นวัคซีนเชื้อตายของจีนเองในการศึกษาของประเทศต่างๆและในประเทศผู้ผลิตก็ข้ามสายพันธุ์จีนไปสู้เดลต้าได้บ้างแต่ว่าก็ไม่เก่งเท่ากับยี่ห้ออื่นๆในการลดการติดลดการตายและถ้าพิจารณา ว่าจะไปสู้กับสายพันธุ์โอไมครอนที่มีการปรับเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมในเกือบทุกท่อนของยีนก็อาจจะเป็นการยากพอสมควรนะครับ ข้อ 2 ที่นายแพทย์ธีรวัฒน์แจกแจงออกมานะครับก็คือเรื่องของการไขว้วัคซีนครับ นายแพทย์ธีรวัฒน์บอกว่าถ้าเริ่มด้วยซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มก็ต้อง 2 เข็มก่อนแล้วจึงต่อด้วยแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์จึงจะสู้กับเดลต้าได้เก่งขึ้นมากแต่ถ้าใช้ 1 เข็มแล้วไขว้ก็จะไม่ค่อยเก่งอยู่ดีครับ ข้อ 3 ครับนายแพทย์ธีรวัฒน์บอกว่าถ้าเป็นกรณีของการฉีดซิโนแวคเข็มแรกซิโนแวคเข็ม 2 แล้วแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ 3 หลัง 3 เดือน ถามว่าประสิทธิภาพจะออกมาเป็นอย่างไรนายแพทย์ธีรวัฒน์บอกว่าก็ยังสู้สายพันธุ์เดลต้าขออภัยครับก็ยังสู้สายพันธุ์เบต้าไม่ได้เลย สายพันธุ์เบต้าคืออะไรครับสายพันธุ์เบต้าก็คือสายพันธุ์ที่พบในแอฟริกาใต้นะครับก่อนหน้านี้แล้วก็มีฤทธิ์ที่บอกว่าดื้อวัคซีนสูงหมอธีรวัฒน์บอกว่าขนาดซิโนแวคแอสตรายังสู้เบต้าไม่ได้เลย และถ้าสู้กับเดลต้านั้นปรากฏว่าประสิทธิภาพก็ลดลงไปมาก ส่วนถ้าเป็นการฉีด 3 เข็มแบบซิโนแวคแล้วก็ไฟเซอร์หลัง 3 เดือนปรากฏว่าพอสู้สายพันธุ์เบต้าได้บ้างแต่จำกัดแต่กับเดลต้านั้นก็มีประสิทธิภาพลดลงด้วย คุณหมอธีรวัฒน์โพสต์แบบนี้นะครับว่าดังนั้นการพิจารณาเอาวัคซีนควบรวมจากเชื้อตายที่มีหลายส่วนประกอบกันคู่กับวัคซีนที่มีแต่ส่วนหนามหรือสไปค์อาจจะได้ผลไม่เท่าที่คิดเมื่อเจอกับไวรัสหลากหลายอย่างโอไมครอน ก่อนจะทิ้งท้ายนะครับว่าแต่โดยที่ไม่มีอะไรอยู่ในมือและไม่มีวัคซีนที่ดีกว่านี้ก็คงต้องฉีดไปก่อนขัดตาทัพครับ นี่ก็เป็นความเห็นของนายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับต่อกรณีที่มีการพูดถึงการไขว้วัคซีนและประสิทธิภาพที่จะดีกว่าหรือเปล่าซึ่งก็เป็นข้อเสนอมาจากนายแพทย์ยงก่อนหน้านี้นะครับ